ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Thai Grean Tep Fifa นะครับ ม้วนนี้ก็เป็นม้วนที่แปดนะครับ ม้วนนี้นี่เป็น Must Watch นะครับ ต้องดูนะครับ ก็สำหรับอันนี้นี่คือผมมาอัดเสียงใส่ที่หลังนะครับ ก็ชุดซีรีส์นี่คือ Goal on First Minute Trick นะครับ คือการยิงประตูในนาทีแรกนะครับ ก็อันนี้เราก็หาคู่ต่อสู้เจอแล้วก็ปรับโคตรพ่อโคตรแม่ครอบจักรวาล Custom Tactic นะครับ ก็สำหรับ trick ในการยิงประตูในนาทีที่แรกนะครับ ก็คือเอ่อในการชิปแทงๆนะครับ ก็กด L หนึ่ง แล้วก็กดสามเหลี่ยมเป็นหลักนะครับ ก็ลองดูนะครับ ขั้นตอนก็คือหลังจากเขี่ยบอลเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราส่งหาตัวข้างหลังเรา แล้วก็ดึงจังหวะสักแป๊บหนึ่งทำวันทูนะครับ คือกด L หนึ่ง แล้วกดส่งหาตัวข้างหลัง พอส่งเสร็จเนี่ยไอ้กองหน้าของเราเนี่ยจะวิ่งวิ่งปี๊ดไปข้างหน้า และตัวที่ไล่รับบอลนะครับ ก็ดึงเชงถ่วงเวลาสักสี่ห้าหกเจ็ดแปดวินาทีก็ลองเช็คดูนะครับ แล้วก็กด
Still more games to come, but a draw today, and they're actually up.
แทง แบบ เปิดโด่งนะ ครับ
Well, you've got to fancy them, haven't you now, with more than one game remaining?
แล้วที่ เหลือก็ไปลุ้นกัน
They stand a great chance.
สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยลูกก็จะเข้าประมาณลูก
So this is how the home team shape up.
แต่ผมว่า
De Bruyne!
มันคุ้มที่
And he's put it away beautifully.
จะเสี่ยงนะครับ เป็นไงครับ
There's still a lot of action left in this game, so even the fact that they've taken the lead is coming with no guarantees here, though a draw would be enough.
โดนยิงนาทีแรกแทบจะคว้างจอ ยเลย กวนตีนมาก
Well, you've got to fancy them.
ผมเล่นฟีฟ่ามาสิบหก
You really have. They haven't let too many leads slip during the course of this campaign, and uh, on the most important occasion of them all, you'd fancy them to see it through.
มา หลายนัดแล้ว ผมว่า วิธีการเปิดเกมนี้ก็ ถือว่า ค่อนข้างโอ เคครับ
Well, it flew in
อย่างบ้างก็ เสียบอล
just under the crossbar.
Yeah, I think he thought for a moment there it was gonna actually hit the bar, but no, he's got a goal, and it's a good one.
ก็มาดู กันต่อไปนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับ ไม่ยังไม่กดออก เป็นผมก็แทบจะคว้างจอยครับ ถ้าโดนนาทีแรกไปก็ไม่รีบนะครับ ไม่รีบ ค่อยๆต่อบอลไป เพราะเขาค่อนข้างไล่หนักเลย ก็ค่อยต่อบอลไป โยนข้ามฟากซ้ายขวาหน้าหลังอะไรก็ว่า
Xherdan Shaqiri.
ลากเข้าไปลูกนี้ลากไปดู
Good slide challenge that to regain possession.
ดูเขาสไลด์มาได้ ก็เพื่อนๆลองไปดูนะครับ หัดลาก เลี้ยงกด
Jordan Henderson.
L สอง
Kevin De Bruyne.
อาร์ สอง ค้างไว้อะไรบ้างก็ ก็จะมีประโยชน์มากภาคนี้ถ้าเลี้ยงเก่งๆ ต้องฝึกครับ
Well, they've lost the ball.
ของนี้ต้องฝึก เหมือนเดิมครับ ผมก็ปรับ Ultra Attack โคตรพ่อโคตรแม่
Jose Callejon.
กด
And the ball's got away from him.
คือยังไงก็ไม่เสียลูกโง่ๆ
Baba.
counter attack มาโง่ๆอะไรเงี้ย ไม่ได้แอมไม่ได้แดก หรอก
Throw in here.
มันเจ็บใจมากนะครับกำลังบุกดีๆโดนตัดบอลแล้วก็ลากเข้าไปโดนยิงนี่โอ้โหเจ็บเจ็บปวดมาก
Payet. Trying to stretch the opposition using the wider areas here.
โอ้ยเฮียนี่ท่าทางจะเป็นญาติพ่อค้าขายลูกชิ้นเลยเสียบอย่างเดียวเลยเย็ดเข้
Kevin De Bruyne. Vincent Kompany.
ก็ตอนนี้ก็ปรับทีมนี่เข้าสู่โหมดโหดแล้วนะครับ
Walker.
ตัวแม่งยังโหดเลย จริงๆอยากได้อาเกโร่นะครับ แต่ไม่มี ตังค์
Nice bit of footwork from the attacker,
แหม เสียดายจ่ายเข้ากลางไม่ถึง
and it was made too easy for him. Poor defending that.
ก็สำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยเหมือนผมนะครับกองหน้าก็แนะนำเลยเตเบส
Jose Callejon.
เอามาเป็นตัวสำรองก็ได้ไว้ลงครึ่งหลังก็ยังดี เพราะลงครึ่งแรกมันเสียค่าชีวิตที่
He's going to cross it.
เนี่ยครับ พอกองหลัง
And that will be a throw.
เยอะๆเขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็บีบให้เขาเปิดหรือไม่ก็ยิงไกลมันก็ค่อนข้างยิงยากอ้าวไอ้เหี้ยโอ้ยเดี๋ยววาบเลยสัตว์นึกว่าโดนลูกโทษภาคนี้โดนลูกโทษง่ายผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ
Kondogbia.
แอล สอง ปกออย่างเดียว ถ้าโดนนี่ถือว่าเป็น
They spread it out wide here.
ความซวยบรรลัย มาก
Chance to get some width into this attack. Excellent passing. Great interplay. Schweinsteiger.
โอ้โหกองหลังเขาค่อนข้างแน่นเหมือนกันครับล็อกหลบสวย
Raul Albiol.
อือหือไม่ได้บอลเองโอ้สไลด์ด่าเลยสัตว์นี่เดี๋ยวเหอะมึงเดี๋ยวโดนใบแดง
Baba. And a corner given by the referee. And he's moved in trying to
โอ้โห
jostle the opponent off his stride.
จับ บอล
That's a real effort by the keeper.
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยจะยิงก็เสร็จไปล้มได้งั้นคือถ้าหาตัวนักเตะที่พลัง dribbling สูงๆมัน
It's what you do when you get the ball that really counts, and they're trying to make the most of that
ก็จะจับบอลใกล้ตัวก็ ก็ จะ มีประโยชน์นะครับ
turnover in play.
แต่พอดีใช้ตังค์หมดแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อซุปเปอร์ฮีโร่มา
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
พวกอ เล็กซิซัน เชสล็อก เบน
Xherdan Shaqiri.
โอ้โหเลี้ยงแบบไม่มีจินตนาการเลย
Remy!
โอ้โหชัด เออ
Useful block in those circumstances. And now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
ค่อนข้างสูสีนะครับแบบนี้ เรียกครับ ไม่มีเจตนาการอีกแล้ว
Xherdan Shaqiri gives away a free kick here.
ฟาวอีกเออจะเดิน นี่ถ้าไม่ได้แต่ลูกจากนาทีแรกเนี่ยโอ้โห ลำบากเลย อ้าวเนี่ย
Remy commits the foul.
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ เวลาจะส่งลูกฟาวอย่างนี้ก็ต้องใจเย็นๆไม่งั้นถูกตัดเมื่อกี้ก็เกือบแล้ว ส่วนวิธีจะส่งยังไงก็อันดับแรกก็ต้องเรียกเพื่อนมาก่อนนะครับ กด แอล สอง เรียกเพื่อนมาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยส่ง
It's Evra.
หรือไม่ก็เนี่ยเปิดยาวๆส่งแม่งหาตัวว่างๆ นะครับ สังเกตครับ ยืนประคองอย่างเดียวครับ
Out wide, they were in a good position until that defender acted very promptly and decisively.
แต่แม่ก็พลาดเลยครับ พอได้บอลเสร็จก็ใจเย็นๆครับ ค่อยๆส่งเพราะตัวมันเยอะ ถ้าโดนตัดไปอีกนี่อันตรายมากหน้าโก
Xherdan Shaqiri.
ใจเย็นๆค่อยๆ โอ้สไลด์สวย มากครับ
Jordan Henderson.
สาธุขอให้มึงโดนใบแดงเยอะแม่
Remy. The shot's on!
โอ้โห
Managed to stop the ball going forward with that block.
ไม่เป็นไรครับลูกนี้ถือว่าเตะไฟปากครับ
Corner.
สะใจไว้ก่อน
Remy!
โอ้โห
Post it!
สัตว์ เลมี่
And he bangs it away.
กองหน้าที่อยากจะขายมากที่สุดครับ แต่ไม่รู้จะซื้อเหี้ยอะไร
Schweinsteiger.
เก่งจังเลยเนี่ยโยนยิงชนเสาเนี่ยสัตว์
Payet.
ก็ถือว่าดวงซวยไปไม่เป็นไรครับ
That's going to go against Zabaleta.
เอาซะ
Yellow card for Pablo Zabaleta.
เอาทำสักกูเป็นกุ้งเต้นเลยยัดเข้ ก็โชว์ครับยิงฟรีคิก ยังยิงฟรีคิกไม่เข้าเลยครับซีรีส์นี้ ไม่มีลุ้นเลย
I know he does practice from this sort of distance, and practice almost made perfect then.
<laughs>
Well, you've got to catch the ball absolutely perfectly to beat a keeper from that range.
Three minutes to be added on. Kevin De Bruyne.
โอ้โห
Already been in the referee's book, and it's another foul.
เดี๋ยวโชว์ อีกสักรอบแล้วครับ
He's not going to get another chance, I don't think. He's lucky to get another chance from this one. One more foul, he certainly will be off. It is about making decisions in key areas of the game.
เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ ลุ้นที่อะไรเลย
That wasn't a very good decision to shoot from there.
Well, collective groans right round this stadium and uh, some looks of disgust from teammates.
Kevin De Bruyne.
อ่า หมดไปสำหรับครึ่งแรก
Well, the referee has signalled for half-time.
ก็โอเคครับ ค่อนข้างได้เปรียบครับ ทางนู้นไม่มีโอกาสเลย เราครองบอลสูงกว่าเยอะ เอาเหมือนเดิมครับ ครึ่งหลังก็เปลี่ยนเอาไอ้เบสลง แล้วสักนาทีที่หกสิบเจ็ดสิบแล้วค่อยเปลี่ยนปีกสดๆไป
And into the game comes Carlos Tevez.
Joining the field is number twenty-one,
Second half coming up at the Emirates.
Carlos Alberto Tevez.
โอ้โห เนี่ยครับ เนี่ยเข้าพวดก็อันตราย
Well, he slipped his man. Callejon!
โอ้โห
Terrific stop! Well, this is a time when you're one nil down to make sure all those hours of practice in terms of taking corners
ได้ เสียวครับ คือถ้าใจกล้าหน้าด้านก็เลี้ยง ครับ
pays dividends in a match.
ก็ ให้ตัวเร็วๆเลี้ยงดีๆ มันก็มีโอกาส
Goes for goal! Oh, it's clipped the bar!
โอ้โห สูตรเตะมุมนี่สุดยอดเลย ถือออกไปครับ เนี่ยครับ เทคนิคนะครับ ส่งจากโกคิกเลยครับ ก็เรียกมา มาใกล้ๆนะครับ ค่อยๆดู ค่อยๆส่ง
And that's uh, across the field to try and switch the play.
มั่นใจได้ ว่าไม่ถูกแย่งแน่นอน ครับ ก็ค่อยๆส่งนะครับ
Xherdan Shaqiri.
ใจเย็นๆ
It goes out wide again.
โอ้ยเหี้ยกูกะแล้ว
Had a... And it's a penalty.
กูกะแล้วไอ้สัตว์
He got in there to make the challenge and interrupted the progress, which was going to be at least a goal-scoring opportunity.
คือ
And the referee says red.
คู่ต่อสู้ นี่ค่อนข้าง
Yeah, he had to make the move.
ติดนิสัยเสียบ
He knew that his goalkeeper was stranded. It was a one-on-one situation, and he, he tried to avoid it.
เสียบ ด่าเลย ก็ ลูกนี้ นี่
Rash, Alan, reckless.
ไม่น่าแต่ไม่น่าเสียบเลย
Yeah, I think so. And it was a poor tackle. It was badly timed.
ในในเขต โทษด้วยแล้วก็อยู่ข้างหลังด้วยก็โอ้ไม่น่าเสียบก็โดนใบแดงไป ตามระเบียบ โอ
He's done the job.
้
He's the specialist.
เกือบเซฟได้นะครับ
Don't know about the keeper. He's dived out the way, I think, because he's hit it with such power.
Restarting at two nil.
เนี่ยครับ เจอพวกเลี้ยง เก่งๆเนี่ยครับ
Strong tackle to break up the play.
แอล สองอาร์ หนึ่ง นะครับ สูตรเลย แอล สอง ยืนประคองอาร์
Baba.
หนึ่ง เรียกเพื่อนมาลุมนะครับ รับรองไปไม่รอด
It's good vision to be able to switch the play there.
ถ้าสไลด์แล้วมันจะเข้าพวดมันก็หลุดก็คือหลุดเลยก็ต้องดูจังหวะครับ
Schweinsteiger.
ตัวเราก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ
Kevin De Bruyne. And now the shot!
ครับโอ้โห
Very good stop here.
ซื้อมายิงไกลอย่างเดียวครับตัวนี้
Corner.
เขาติดสไลด์นะครับ ถือว่าเขาสุดยอดมากเลยนะ
Shaqiri! Got in the way of that, blocked it well.
โดนใบแดงไปหนึ่งใบแล้วยังกล้าสไลด์ใน เขตโทษอย่างนี้ผมนี่นับถือเลย
Throw in to come. Xherdan Shaqiri.
เจาะปีกเหมือนเดิมครับ
It's behind for another corner. Check on the corner count.
โอ้โหลูก นี้นี่ถือว่าเลี้ยงแย่มากครับ
He's given possession away here.
โดนแย่งบอลเลย
Quick into the tackle, and the result is going to be a throw.
ก็มาตั้งบอลกันใหม่ครับ
Vincent Kompany, Nicolas Otamendi.
อือหือส่งติด
In those circumstances, the referee's had a good look at it, but he's decided, fair enough, he's played the ball and not really touched the man, but it could have been dangerous.
โอ้โหติดอีก โอ้โหนะครับ เสียบดะเลย
Tevez!
โอ้โห
Straightforward catch for Pepe Reina.
ยิงอย่างนี้สัตว์เดี๋ยวกูส่งกลับอาร์เจนเลยเย็ดเท่ยิงแป๊กซะงั้น
That's a real tussle between the... That is a foul by Kompany.
สังเกตเขาก็พยายามจะเล่นเร็วนะครับ ก็ใช้ ultra defense นี่รับรองไม่ได้แดกกูแน่
It's a bad pass.
เนี่ยครับ
He's given it straight to the opposition.
รีบส่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ
Xherdan Shaqiri.
นี่ครับ โอ้โหเฮียแดงปีเลยครับ
They've opened them up here.
โอ้โห
Well, he's hit it straight at the keeper.
เฮีย เลี้ยงอย่าง กับเมสซี่ไอ้
Not really what he wanted to do.
สัตว์ยิงกับ
Fouled by Payet.
ยิงกับเป็นโกไอ้สัตว์ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ หัดใช้ skill move สี่ดาว ก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัว รู้สึกมันเหนื่อยแล้วมันยิงไม่ดีหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ เอาตัวสดๆวิ่งนะครับ เดปายนี่คือส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้ยิงฟรีคิกอย่างเดียว
And Tevez. The home team about to make a change.
ก็ยังใช้ได้ดีครับ วันทูวิ่งปีกลากมาแล้วครับ
Xherdan Shaqiri.
โอ้โห
Raul Albiol with the challenge. Shots on here.
ให้หกดาว เลย
Goodness me, it's hit the post.
ยังกล้าเสียบอีก
They want to keep the opposition penned back.
เควินเดอร์บอยยิงชนเสา
This throw can help do that.
ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เพราะในพรีเมียร์ลีกนี่
Kevin Mirallas.
ไอ้นี่นี่ยิงไกลดีที่สุดในลีกแล้วก็ขายมันก็ไม่รู้ไปซื้อใครแล้ว โอ้โห เห็นช่อง ครับ
Well, a corner to come because of that deflection.
ทำอะไรไม่ได้
Well, that's all they can do at the moment, concede the corners.
โอ้โห พี่นี่ใจถึงมากครับ แม่งสไลด์
Promotion in the bag, really.
ยังสไลด์ อีกอะโดนใบแดงใน
We can't say that mathematically until the final whistle goes, and we're not far away from that.
จุดโทษจะ กล้าสไลด์อยู่เรื่อยๆเลย
They only needed one point, and they're heading for three.
นับถือเลย
Yeah, good value for, for the performance and their lead here. They've uh, been the better team from the very outset, and uh, I think they're gonna finish the better team as well.
นะครับ เด็ด นะครับ
And the defender has dispossessed it. Maybe disappointed with the way he's given the ball away.
เสียบอลเลย ยังแย่งกลับคืนมาได้ครับ
Kompany!
โอ้โหเลยนะครับกองหลัง
He's kept it out. Well, they're keeping the pressure on with all these corners.
มึงขึ้นมาทักดันต้องมาทักสูงเลย โดนแย่งง่ายๆไม่ไม่น่า
Jose Callejon. Jesus Navas.
เนี่ยครับ เขาก็พยายามเล่นเร็วครับก็เอาต้าดีเฟนส์ก็ไม่ได้แดกผม
Could score! Asamoah! Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
ก็เกือบ ไปนะครับ ถ้าเขาล็อกนี่ก็
That's a corner.
เป็นเรื่อง ยังดีที่ไม่ล็อกนะครับ โอ้โห ลูกสูตรอีกแล้วครับ
Shot on! Great stop. There's another corner.
โทษนะ ครับเดกานะครับ ไอ้เหี้ย ยิงเกรงใจกูบ้าง นี่ครับ บังแม่งเลย ลูกสูตรบ่อยเหลือเกิน โอ้โหทิ่มเลย ก็ตัวสด ด้วย
They've added on. This could be a chance.
ตัวสดด้วย
It's a real opening here.
โอ้โหตกใจครับ ตกใจครับ
And a cross can come in. And it will go into the middle now. And that's what the coach would want, to stop the supply into the middle.
จริงๆ เมื่อกี้ต้องยิงสวนนะครับ
And the goalkeeper
แต่พอดี ผมตกใจ
gets his punishment, which is a yellow card.
ครับ ทำอะไรไม่ ถูก เสียจังหวะครับ แย่ง ก็ต้องให้เครดิตพี่เขานะครับ
Vincent Kompany.
แม่งโดนไปแดงใบอย่างเสียบตลอดเนี่ยเออมัน มันเป็นมืออาชีพไม่กลัวเลย
He's missed it. Referee says that's that.
ครับ ก็จบไปแล้วคลิปนี้นี่ก็ไปลองฝึกดูนะครับ มี ประโยชน์ มาก
Well, this is how the home team.
ยิงนาทีแรกแม่งเลย ร้อยลูกนี่จะได้สักลูก และเจอกันใหม่ม้วนหน้าครับ